ได้ฟังนะ ได้ฟัง หลวงพ่อ นำสวดมนต์ว่าแล้วไม่ธรรมดานะองค์นี้ธรรมดาตั้งแต่ตื่นมานะ ตั้งแต่เครื่องขยายก็เปลี่ยนไมค์ก็เปลี่ยน เสียงก็เปลี่ยนไป <laughs> น่าโมทนาบุญ กับหลวงพ่อนะ แต่ คนโบราณก็จะมี เสียงโอ้นี่ขนาดอายุจะ70-80แล้วนะ ยังระบบเสียงของท่านใช้ได้เลย แล้วก็รักษา วัด ของคนโบราณนะทำไมยังว่าไม่ได้นะโยมตอนท้ายๆมา อุกาสะอุเกอเสะนะว่าไม่ได้เราเป็นคน แต่ว่ารุ่นใหม่ก็ว่าได้กลางเก่ากลางใหม่นะแต่ท่านนี่คงจะชำนาญ เนี่ยก็เรียกว่าถ้า การสวดมนต์ ถ้าผู้นำเสียงรู้จังหวะจากคนโอ้มันได้สมาธิ หลวงพ่อเสาทองเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยมีโอ้โหมีปืนเยอะ เรียกว่าหลวงพ่ออดุลเนี่ยสุดยอดในการทำงาน หลวงพ่อนี่ชื่ออะไรไม่รู้สุดยอดในการสวดหลวงพ่อสมควร เอาแต่ของดีมาไว้นะ ที่แรกนึกว่าแต่ของห้าง ที่ไหนได้มีแต่ของดีๆทั้งนั้น มีแต่ของลายคาม <laughs> ของลายคามเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญของเรานะโยมนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้ ฟังเทศจากนู่นทั้งหน่อยนะโยมนะเดี๋ยวค่อยรับศีล นะให้สว่างก่อนค่อยรับศีลห้า ฟังเทศจากหาดใหญ่กันนะโยม นัดไว้เป็นนัดหรือเปล่าไม่รู้
ยินกันแล้วกันยินมา
นัดเทศจากหาดใหญ่ อาจารย์โสพล อาจารย์โสพลท่าน ก็มาดูแลที่นี่แหละ จนได้อาจารย์เสาทองมาเนี่ยนะ เรียกว่าเป็นบุญของวัดโลด ที่ สืบทอด มา ได้องค์นู้นองค์นี้มา ไม่รับเลยนะต้องกลัวได้เทศ แล้วก่อนท่านก็ไม่ค่อยเทศหรอกโยม ช่วงหลังๆนี่มันไม่มีองค์เทศก็เลยต้องเทศเลยนะ แบบอาจารย์เสาทองนี่แหละ ก่อนๆก็มีแต่พ่อกัตมาเนี่ยลุยแหลก ที่เทศกันไปหมดนะสึกหมดแล้วนะเหลือแต่อาตมาคนเดียวนะโยมรุ่นเดียวกันเพราะไอ้พวกนั้นนะมันทำไงรู้ไหมองค์ตัว เอาเทศเก่ง เอาเสียงดี เอารูปหล่อ มีออกคำเยอะไงสุดท้ายก็ต้องสึกไม่สึกก็ตายเพราะป่วย กินแต่ไม่จับแต่ไม่ก็เลยเป็นโรควัณโรควัณนั่นติดเชื้อทาง หลอดลมอักเสบทางปอด ถือว่า ก็เป็นตามยุคตามสมัยเมื่อท่าน จากไปผู้ที่อยู่ก็ทำหน้าที่ผู้ที่ทำหน้าที่ของ เราไปโยมก็เหมือนกันคนปู่ย่าตายายของเรา จากโลกนี้ไป แต่ว่าเราก็ยังทำหน้าที่ของลูกของหลาน ถ้ามีธุรกิจการงานหน้าที่อะไรก็ต้องทำหน้าที่ สืบ สกุล สืบสกุลสืบอาชีพของเรา ให้ดีที่สุดแต่ส่วนมากมันไม่เป็นอย่างนั้นนะโยม พ่อแม่ทำอะไรลูกชอบมักชอบจะไม่ทำตาม ใช่ไหม ลูกเป็นโอ้ลูก <laughs> พ่อแม่เป็นครูลูกก็ไม่อยากเป็นครู พ่อแม่เป็นพยาบาลลูกก็ไม่อยากเป็นพยาบาล พ่อแม่เป็นนักธุรกิจค้าขายลูกก็ไม่อยากเป็นนักธุรกิจค้าขายเนาะ พ่อแม่เข้าวัด เข้าวา ชอบทำบุญทำทานลูกก็ขี้เหนียวพ่อแม่มาประพฤติปฏิบัติธรรม พ่อ ลูกก็ไม่เดินตามรอย <laughs> มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นอะไรรู้ไหมโยม คล้ายๆกับว่ามันจะ ทดสอบ ขันติบารมีของเรา หรือว่า ถ้าพ่อแม่เข้าวัดปฏิบัติธรรม อย่างพวกโยมเนี่ย พ่อแม่เข้าสายหลวงพ่อเทียน ลูกก็จะไปเข้าสายธรรมกาย พ่อแม่เข้าสายธรรมกายลูกจะมาเข้าสายหลวงพ่อเทียน มันจะเป็นลักษณะงั้นคล้ายๆกับว่ามันท้าทายเนาะมันท้าทายกิเลสตัณหาอะไรของเราอย่างนี้แหละ ทีนี้เราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเราจะทำยังไงเราก็ต้องทำใจปล่อยวางนะ เนี่ยเราจะอย่าไปหวังอะไรกับลูกที่เราคลอดมาเลี้ยงมาลูกก็ดี ผัวก็ดี แม่ก็ดี พ่อก็ดีปู่ก็ดีย่าก็ดีเพื่อนก็ดี <laughs> อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะเพียงแต่ เรามีประสบการณ์กับชีวิตเขาใช้ประสบการณ์ ที่เรามีอยู่นั่นแหละให้เกิดประโยชน์เรามีพ่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ เราจะได้อะไรจากพ่อเรามั่งว่า อาตมานี่ ได้ประโยชน์จากพ่อมากเลยนะโยมนะฟังไหมจะพูดให้ฟัง พ่ออาตมานี่ แก่นะแก่อาตมาก็ ดูแลพ่อแม่ดูแล แก่แล้วก็เป็นคนแก่ที่ เขาเรียกว่าเส้นขด เส้นมันนอนมากเส้นมันก็ขด เหยียดขาก็ไม่ได้ ต้องงอ งององอ <laughs> อะไรมา เล็บก็ ยาว หนังก็เหี่ยวอาตมาเห็นโอ้ คนเรามันแก่มาแล้วมันเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วทีนี้พ่อแม่นี่ก็พ่อเนี่ยเอาพ่อกันนะแม่นี่ยังไม่ได้ปัญญาจากแม่เท่าไหร่แต่ว่าได้ปัญญากับพ่อ เพราะว่าได้ดูแลพ่อก่อนบวชนะได้ดูแลอยู่6 เดือนเลยนะโยมพ่อ ก็ไม่ป่วยเท่ากับป่วยแล้วนะเพราะว่าท่าน แก่แล้วอะทำช่วยตัวเองก็ไม่ได้ก็ดูแลเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอาบน้ำเห็นฟันท่านก็โอ้ปลงสังเวชยังไม่ได้บวชนะยังไม่ได้แต่ว่าจำมันจำขึ้นใจเลยฟันพ่อเราเป็นอย่างนี้ หนังพ่อเราเป็นอย่างนี้ ขาพ่อเราเป็นอย่างนี้พ่อเราขดตัวอยู่อย่างนี้ เราเห็นนะขนพ่อเราเป็นอย่างนี้ ขนพ่ออาตมาเนี่ยขนแขนนี่จะเยอะนะอาตมาก็ดึงแต่ขนแขนท่านเล่นนะแต่พอมาถึงตัวเองอาตมามีขนแขนนะไม่ยอมออกเลยนะขนแขนอาตมา มาตั้งแต่เด็กแล้วนะ อย่างเมื่อก่อนขนเนี่ยขนอาตมาไปไหนเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสาวๆเนี่ยมันดึงเล่นนะเวลาจะจับแขนอะไรมันดึง เวลามาคอเคลียร์แล้วก็มาดึงเด็กขนแขนแล้ว เดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงเมื่อก่อนมันสวยนะโยมมัน เดี๋ยวนี้ขาวหมดแล้วไปคิดเห็นเราไปดึงขนแขนพ่อโอ้มันเข้า มันกำตามสนองแล้ว เห็นแล้วปลงสังเวชได้เลยนะโยมนะปลงสังเวชได้ขนแขนตัวเองได้เลยนะก็เห็นของพ่อ พอเห็นของพ่อแล้วได้ธรรมะโอ้ได้หลายอย่างนะ ได้หลายอย่าง จากพ่อ แล้วก็ก่อนไปบวชแล้วมาบวช เนี่ยก็เรียกว่า เราดูแลพ่อแม่แล้วก็ได้ประโยชน์จากท่าน นอกจากท่านจะให้เราเกิดมาแล้วเราก็ต้องเอาประโยชน์ทางด้านธรรมะด้วย ผมต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอย่างนี้แล้วเนี่ยนี่เห็นไหม เนี่ยนี่ก็เรียกว่าได้จากท่านเยอะเลยโดยเฉพาะ วิธีการอย่างนี้ก็ได้จากท่านนะได้จากท่านท่านบอกว่า โอ้ยหม่อมเอ้ย แล้วเรียกพระนะถ้าคนไทยก็คุณท่านใช่ไหมท่านใช่ไหมเรียกลูกถ้าลูกเป็นพระเรียกว่าไง อันนี้คนอีสานก็ว่าหม่อมหม่อมหม่อมนี่ไม่ใช่ว่ายังไม่ได้เป็นพระนะ เห็นไหมลูกพระเจ้าแผ่นดินหม่อมเจ้าหม่อมหลวงหม่อมนู่นหม่อมนี่หม่อมหลวงหม่อมปื้มหม่อม จตุพลหม่อมจตุพรอะไรนะ ใครให้เป็นหม่อมใครไม่เป็นพระนอกจากคนแหละเป็นเนี่ยพระเจ้าองค์พาพระเจ้าสิริวัฒน์พระสิริวัฒน์พระอะไรนะก็จะเลื่อนขั้นพระบวชใหม่นี่เขาก็เรียกหม่อม ยังไม่ให้เป็นพระสำหรับลูกนะ สำหรับพ่อ พ่อแม่เราจะเรียกหม่อมเขาไม่ยังไม่เป็นพระโยมก็เหมือนกัน ถ้ามีลูกบวชเป็นพระโยมก็เรียกว่าท่านท่านนะไม่กล้าเรียก หลวงพี่ไม่กล้าเรียกพระนะพระนั่นพระนี่แล้วท่านโน้นท่านนี่นะถ้าเราก็จะเป็นอย่างนั้นคือความยอมรับมันยังไม่เกิดขึ้นไง เพราะว่าเอาผ้าเหลืองมาเปลี่ยนเฉยๆใจยังไม่ได้เป็นพระว่าจริงๆอย่างนั้นนะโยมเอาผ้าเหลืองมาห่มแต่ว่าอาศัยพระธรรมวินัยเท่านั้นเองว่าสวดบวช ยักษ์กี่รูปตีรูปอย่างเงี้ย ก็เลยเรียกหม่อมแล้วก็ได้จากนั้นเลยได้จากพ่อจากแม่พ่อก็บอกให้ หาปฏิบัติธรรมแถวแถวชัยภูมินี่แหละพระดังๆเด่นๆก็มี ก็เลยก็ได้ไปหาหลวงพ่อคำเขียนไงโยม พอไปหาหลวงพ่อคำเขียนก็ได้ธรรมะนี่มา เนี่ยได้จากพ่อนะเนี่ยได้จากพ่อ แล้วได้จากพ่ออีกองค์หนึ่งพ่อบอกว่าไงรู้ไหมโยม ตอนนั้นบวชใหม่ๆก็ พ่อก็ พ่ออยากมีเมียอยากได้ลูกสะใภ้มาเลี้ยงไอ้กูไม่เอา ให้มึงบวช <laughs> ให้ท่านบวชอย่าสึกนะว่าบอกเรานะบอกเรานะ เอา ทำไมจะต้องไอ้บวชไม่สึกอ่ะพ่อก็ยังมีลูกมีเมีย เฮ้ยไอ้เรานี่บวชนานนะ10 ปีแล้วนะ อ้าวแล้วเราพ่อทำไมสึกอ่ะตั้งบวชตั้ง10 ปีอ่ะ ก็แม่มึงมันน่ารักว่ะ <laughs> แม่เจ้ามันน่ารักนะตัวเล็กๆมาใส่บาตรให้พ่อทุกวันเลยว่างั้น เราก็อดไม่ได้ไว้แล้ว เราขอบคุณแม่เจ้านะถ้าแม่เจ้าไม่มาเก่งหันมาใส่บาตรทุกวันนะพ่อเนี่ยไม่มีสึกหรอกว่า แต่ก็เลยบอกฝากบวช <laughs> ฝากบวช บวชแทนพ่อเลยนะชาตินี้ชาตินี้พ่อก็เพราะ สงสัยเจ้าอยากเกิดมั่ง เราเลยถ้าพ่อไม่ยอมสึกนะเจ้าไม่ได้เกิดหรอกโอ้ยไม่แน่เราไปเกิดกับคนอื่นก็ได้ <laughs> มันเรียกเกิดได้เนี่ยคนมีบุญนะเนาะโยมอาจจะไปเกิดเป็นลูกเศรษฐีก็ได้ไปเกิดเป็นลูกธุรกิจก็ได้อาจจะเกิดเป็นลูก เศรษฐีคหบดีเป็นเจ้าขุนมูลนายก็ได้มันมาเกิดเป็นลูกพ่อเถียงกันนะคุยสนทนา นำกับพ่อกับแม่เนี่ยนะอาตมาจะชอบถาม นะโยมคนไหนมีพ่อมีแม่ถามนะดี เนี่ยเป็นไงสาวๆต้องถามเรื่องอดีตของพ่อแม่นะเขาจะภูมิใจมากเลยนะอาตมาเนี่ยเสียดายแม่อาตมายังไม่รู้ทำไม่ได้คุกคีเท่าไหร่อยู่ แต่ว่าแม่นี่ดีอย่างหนึ่งก่อนตายก็บอก เรียกเรามาตอนนั้นยังไม่บวชตอนนั้นอายุสัก20นี่แหละ เฮ้ยมานี่มานี่มานี่สั่งเสียอะไรสักหน่อยแม่ก่อนตายนะแม่อาตมาอายุ64เองนะเสียชีวิตอาตมาก็อายุ20อาตมานี่ มีแม่เป็นคนแก่นะโยมอายุ20แม่นี่ก็64ใช่ไหมแสดงว่าแม่ก็อายุ44ปีแล้วค่อยมีเรา แก่แล้วแก่แล้วแต่ว่า แก่นี่ก็มีลูกลูกออกมาจะพิการนะส่วนมาก จะเป็นเด็กอะไร เด็กเออเหลือเด็กเออเหลือเด็กไม่เต็ม แต่ว่าเราได้โชคดีนะได้ทุกอย่างเลยโยมขนาดแม่เราอายุมากแล้ว เราออกมาแล้วเรายังแข็งแรงเป็นแสดงว่า เรามีบุญ แล้วแม่เราก็บอกบวชให้แม่เลยนะ แม่สั่งเลยนะเป็นคำสั่งคำเถียเลย แล้วก็บอกไม่บวช ทำไมไม่บวชเอาเมียก่อนบวชก่อน <laughs> ก่อนเอาเมียต้องบวช จะไปให้คนอื่นบวชเจ้าจะไปให้พ่อตาแม่ยายบวช ต้องบวชให้แม่ก่อนพอสั่งแล้วแม่ก็ตาย แล้วก็ไม่บวชนะมาอีก หลายปีเลยนะโยมไม่บวชไม่รู้จะบวชไปทำอะไรบวชไปแล้วก็เหมือนกับหลวงพ่อหลวงตา ไม่บวชอย่างเดียวเลยอาตมาก็คิดว่าจะไม่บวชนะโยมอาตมานะมีคิดว่าจะไม่บวชนะ แต่ว่าคนมีบุญเนาะมันก็ได้บวช <laughs> ที่บวชเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าอกหักรักหายนะโยม เพื่อนตาย ที่บวชเนี่ยเพราะเพื่อนตาย ปีเดียวตายไปกัน4 คนนะโยมโอ้โหเลย พอปีเดียวตายกูจะไม่ตายแล้วว่ากูบวชก่อนเดี๋ยวแม่กูจะไม่ได้บุญ จะกลัวแม่ไม่ได้บุญนะโยม กลัวแม่ไม่ได้บุญก็บวชให้โยมบวชให้แม่นั่นนะแม่สั่งไว้ กลัวตายไงตอนนั้นเพื่อนมันตายโอ้โหตายตายแล้วก็รถชนตายแล้วก็นอนไหลตายแล้วก็ไฟคอกตาย ตายอย่างเดียวอ่ะโอ้กูก็คงจะตายแล้ววะดีคิดว่าตัวเองจะตายตายแล้วแม่กูไม่ได้บุญกูแม่กูสั่งไว้กูบวชพอจะมาบวชพ่อก็ไม่ให้บวชอีกแล้วพ่อนี่ไม่ให้บวชนะ พ่อนี่ก็ไม่ให้บวชไม่บวชว่างั้น ไป ทำงานหาเงิน <laughs> พี่ก็ไม่ให้บวชพ่อก็ไม่ให้บวช อะไรวะเราเลย เนี่ยบวชไม่บวชกูก็จะบวชแล้วบวชอย่างเดียวให้บวชก็จะบวชว่าสนุกว่า เพราะว่าเอาคำสั่งแม่ดีกว่าเนี่ยแม่เราเนี่ยไม่ใช่นะใครมีลูกชายเลยโยม มีลูกชายนะใครมีลูกชายสั่งนะบวชให้แม่หน่อยเด้อสั่งไว้ไปปฏิบัติธรรมสายหลวงพ่อเทียนให้แม่หน่อยเด้อว่าไงได้โยมเด้อเนี่ยมีลูกชายใช่ไหม บอกมันไว้พูดลอยๆอย่าไปจริงจังเรื่อง ไม่ทำอะไรก็ไปปฏิบัติธรรมสายหลวงพ่อเทียน มึงเข้า YouTube เปิดหลวงพ่อเทียน หรือว่าหลวงตาปันๆก็ได้ว่าไงนะมันอาจจะถูกสเปคกับเราก็ได้ มันฟังแล้วมันก็ได้ข้อคิดนะโยมนะอาตมาพูดนี่แบบ
กี่โมงกลับอ่ะ
ได้ข้อคิดเยอะเลยนะ เด็กได้ข้อคิดเยอะเลยนะวัยรุ่นคนหนุ่มเนี่ย คำพูดของอาตมานะโอ้ได้เยอะ ถามมันแต่ละคนโอ้ยคนหลวงพ่อพูดนั่นแหละก็เจ็บไปคิดเจ็บไปนอนแต่ที่พูดเล่นพูดหัวแต่ก็ได้ประโยชน์นะมันว่านะ ไม่ได้เป็นจริงจังอะไรแล้วก็พูดลอยๆอาตมาก็เข้าวัดเข้าวาก็ลักษณะนี้แหละแม่ก็พูดลอยๆมึงบวชให้กูหน่อยเด้อ พ่อก็บอกว่ามึงจะไปปฏิบัติเจ้าจะไปปฏิบัติไกลแท้หาพระแถวแถวชัยภูมินี่แหละ พูดอะไรนั้นได้อยู่แล้วก็ฟังหูแล้วก็ไม่เชื่อหรอกแต่ก็ฟังไว้ บางทีก็อาจจะเป็นบุญของเราเพราะฉะนั้นนะโยมนะเนี่ยก็เรียกว่า เรามีบุญได้มาอย่างนี้ลูกเราก็ต้องมีบุญด้วย เพราะฉะนั้นนะ เราก็ทีนี้ก็จะแนะนำนั่นแหละว่าเราเวลาเรากลับบ้านกลับช่องเนี่ยนะมันก็จะมีเขาเรียกว่าสอบอารมณ์ มันจะไปกระทบกระทั่งอันนั้นก็ให้ระลึกอยู่เสมอว่ากายอะไรกายทำอะไรใจทำด้วยมันจะเผลอเผลอเผลอก็คิดอยู่แล้วทีนี้ถ้าอยากสวดมนต์ใช่ไหมไปบ้านเนี่ยตอนนี้มันจะคึกคักนะ ไปบ้านก็อยากสวดมนต์จะสวดยังไงตอนเช้ามันก็ตื่นไม่ทัน ตอนเย็นหรือว่าตอนเย็นมันก็มีธุระเยอะ โยมว่างี้นะจะแนะนำเวลาโยมสวดมนต์เนี่ยไม่ต้องสวดมากนะอรหังสัมมานะโมตัสสะแล้วก็บทพิเศษ ไม่ต้องตังโคภควาไม่ต้องโยโตมันยาวนะถามเลยก็ลัดเอาเลย ลัดเอาแบบไหนเรามีอยู่ในโทรศัพท์มีทุกคนนะทุกวันนี้ไม่ต้องใช้หนังสือหรือว่ามีเสียงด้วยนะ เปิดเข้าไปในเนี้ยต้องอะไรอาตมาอัดไว้บทของ พระสวดดีๆหรือว่าแม่ชีนุ่นก็สวดไปไม่ต้องเอาทุกบทหรอกหรือว่าถ้าเรามีสวดมนต์เนี่ยเราก็เอาเสียงของเราได้ไหมเสียงเราอาจจะไม่เหมือนเข้ากับเสียงคนอื่นได้ใช่ไหมแล้วก็เอาสไตล์เราเอานะโมสามจบเราจะไปเอาบทพิเศษบทไหนก็ได้ทั้งสองสามบทแล้วก็สวด ทีนี้ เกิดถ้าเรามีเวลาว่างตอนเช้า โยมก็สวดตอนเช้าทำวัดเช้า แล้วก็เกิดตอนเย็นไม่มีเวลาแล้วก็สวดเผื่อตอนเย็นด้วย อาตมาก็ใช้แบบนี้แหละโยมบางทีเราว่างตอนเย็นตอนเช้าเราตื่นไม่ทัน สวดเผื่อตอนเย็นด้วย สวดเผื่อตอนเช้าด้วยต้องใช้อย่างเงี้ยสวดทีเดียวก็ได้ทั้งวัดเช้าวัดเย็นเนี่ยนะโยมหรือว่าเรา เอาตรงนู้นเอาบวชตอนเย็นแต่เราสวดทำวัดเช้าอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็สลับกันวันนี้ทำวัดเช้าแต่ว่าเราทำตอนเย็นนะแล้วก็บทพิเศษทีนี้จะไปสวดเยอะนะแต่มันจะเบื่อ เอาน้อยๆก็ได้สัก5 นาที10 นาทีสวดไปแล้วก็ยกมือสร้างจังหวะ แล้วก็ไม่ต้องยกมากนะ สัก5 นาทีโอ้มันมากไป5 นาทีเอาสัก3 นาที ให้ได้3 นาทีจริงๆนะห้ามไปยกยกยิกยิกห้ามลุก เดินจงกรม เอาสัก10 รอบ เอาสัก10 รอบภายใน10 รอบเนี่ยกลับไปกลับมาเนี่ยห้ามออกนอกทางลองฝึกไว้ มันไม่ถึง10 รอบรอบเดียวมันก็อยากไปจัดเสื้อจัดผ้าจัดห้องจะไปจับไม้กุงจับไม้กวาดจับประตูจับโอ้ยสารพัดแล้ว ถ้าโยมเคยบอกนะ ถ้า อยากให้ห้องเป็นระเบียบไปเดินจงกรมเลย ห้องไหนมันรก หลังบ้านมันรก หน้าบ้านมันรก เราก็ไปเดินจงกรมตัดตัดตัดมันไม่ได้อยู่กับความรู้สึกตัวนั้น มันจะไปหาตามันก็ต่อย ไม้กวาดอยู่ไหนวะ ไม้ถูพื้นอยู่ไหนวะ อาจจะไปหามาอันนี้ก็ไม่งามอันนี้ก็สกปรกอันนี้มันเขาจะจัดระเบียบนะ การฝึกสติอย่างเงี้ยถ้าเรานั่งสร้างจังหวะก็เหมือนกันถ้าโยมนั่งสร้างจังหวะอยู่นี่ใช่ไหมสมมติว่าตะมันนั่ง ไปนั่งสร้างว่าดูเนี่ยอันนี้โอ้ยนี่มันก็ไม่เป็นระเบียบจับมาไว้นี้ สร้างจังหวะไปป๊อกแป๊บโอ้ยนี่มันก็อยู่ข้างหน้ามันกลับมาข้างหลัง มันจะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ประสบการณ์แทบทุกคน โอ้ยอันนี้มันก็มาอยู่ตรงนี้ไว้ ให้เป็นระเบียบ เอามาไว้ตรงนี้ โอ้ วิดีโอนี่มันก็ถ่ายแต่โยมเนาะมาถ่ายตัวเองมั้งมันจะจัด สร้างจังหวะ นี่มันจะเป็นลักษณะนั้นนะโยมพยายามแต่ก็มันก็จะเป็นระเบียบไงแต่ว่าขณะที่เรายื่นมือไปเนี่ยเราต้องมีสตินะต้องมีสติกายทำอะไรใจท่านอย่างหลวงพ่อนะท่านว่านะ ต้องมีปัจจุบันขณะ ทำอะไรต้องใจมันต้องทำด้วยท่านว่าเห็นไหมนะเข้ากับสเปคเลยเข้ากันไหมเนี่ยนะ อันนี้ท่านมีประสบการณ์การนั่นอันนี้เลยเขาเรียกว่าคล้ายๆถึงท่านจะใช้พุทโธแต่ว่ามันก็ลักษณะเดียวกันเห็นไหม ธรรมะเนี่ยถ้าไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะคล้ายกันเห็นไหม เพียงแต่รูปแบบการยกมือสร้างจังหวะการภาวนา อย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นรูปแบบเพื่อจะเข้าไปถึงธรรมเนี่ย ใจทำอะไรโอกายทำอะไรใจมันทำด้วย มันเป็นปัจจุบันรู้สึกตัวขณะ โอ้อาตมาเดินจงกรมโยมเห็นไหม อาตมาเดินจงกรมอยู่เนี่ยเห็นแกขุดดินที่จะปลูกต้นไม้นั่น พึบ ชั่ว พึบ ชั่ว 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 ทีนี้มันแข็งก็สังเกตนะอาตมาก็เดินจงกรมไปก็ กำลังคิดโอ้โหหลวงพ่อนี่แกทำไมสมาธิดีด้วยพอมันแข็งก็ขูดไม่ไหว ก็ เดินใช้ชึบ ช ชึบชึบหลวงพ่อนี่จะมาเอาแล้วอ๋อ ไม่ได้รีบร้อนนะเดินมาเอาน้ำมาชึบชึบถ้าเป็นโยมเป็นไงโอ้ยมันแข็งต้องรีบวางเสียมวางจอบปั๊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 บมาเอาถังน้ำ พอได้ถังน้ำแล้วปั๊บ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 ไปทีแกเนี่ยชึบชึบหลวงพ่อนี่ก็จะมาอะไรวะโอ้ได้ธรรมะจากท่านเลยนะก็แล้วโอ้โหองค์นี้ต้องไม่ใช่ธรรมดาต้อง มีการกายกับใจเนี่ยสัมพันธ์กันมาแกค่อยแยกทึบ ทึบทึบแล้วข้อคุณสมบัติ แดดก็เปี้ยงเลยนะ แต่เดินเฉยเลยอ่ะโอ้ยเราไม่ได้โอ้ยต้องหลบซ้ายหลบขวา ไม่งั้นก็ต้องเดินไปตรงไหนมันมีร่มก็ต้องเดินโค้งไปอาตมาไงนะ อาตมาได้กลัวแดดด้วยมันดำอยู่แล้วก็ยังกลัวอยู่นะโยมกลัวแหล่กลัวดำโยมก็บอก บางคนก็กลัวน้ำเนาะบางคนก็กลัวไฟแล้วแต่อุปนิสัยแต่ท่านหลวงพ่อ ทำไมไม่กลัวแดดเอ้ยมันตากแดดได้ข้อคิดจากท่านเลยนะ มันตากแดดแต่มันไม่เป็นหวัดดีแกว่างั้นนะก็คือมันจะมีสุขภาพแข็งแรงอันนี้เป็น หลัก ของสุขภาพเหมือนกันนะ พอสายๆมาต้องไปตากแดดนะ อาตมานี่ปั่นจักรยานตากแดดทุกวันนะแดด 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นเนี่ยมันแดดต้องรีบไป แล้วก็ไม่ใส่เสื้อใส่อะไรนะเพื่อจะเขาบอกว่ามันเป็นวิตามินอะไรโยมวิตามินบีเดีย มันจะป้องกันนะตอนเช้าว่า2 โมงแดดยังไม่แก่นะรีบ ปั่นจักรยาน ชาวบ้านหลวงพ่อก็มาใส่เสื้อ แล้วก็บอกว่าเรากินแดด เรากินแดดอาบแดด แต่ถ้าอายุมากแล้วมันก็จะไม่สนใจเรื่อง ผิวดีผิวดำผิวเนียนผิวอะไรนะโยมมันเห็นพ่อแม่ปู่ย่าแต่เขายังไม่สนใจเขาปล่อยวางเรื่อง ไอ้ ขันธ์ห้านี่แหละได้เยอะเลยเรื่องรูปสวยรูปไม่สวยรูปแหล่รูปไม่แหล่ ถ้าอยากสวยไม่ยากหรอกหลวงพ่อถ้าอยากผิวเนียนใช้กล้องตัวเนี้ยโทรศัพท์ Oppo เลยถ่ายแล้วโอ้หล่อจังหลวงพ่อเหมือนกันนะนี่ยังไม่ใช่แอปที่มันหน้าเด็กกว่านี้นะท่านเดี๋ยวหาว่าหน่อมแนม เนี่ยเลยใช้วีโว่ของจริงถ่ายมาแหล่ก็แหล่ดำก็ดำ อันนี้ก็เรียกว่า มันจะปล่อยวางเรื่องร่างกายนี่ได้พออายุมากไปเห็นไหมพ่อแม่ของเราก็จะปล่อยแต่เรานี่ยังปล่อยไม่ได้นะถ้าอายุ ถ้ายังไม่ถึง60เนี่ยปล่อยไม่ได้หรอกโยมเรื่องผิวพรรณต้องเนียนต้องนู่นต้องนี่แต่ว่าเมื่อไปถึงระยะเวลาหนึ่งโยมก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้มันเป็น ความไม่เที่ยงของร่างกายของร่างกายของธาตุของเราธาตุสี่ขันธ์ห้ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม้แต่ร่างกายแม้แต่จิตใจแม้แต่ความจ ความจำนี่มันก็จะไม่เที่ยงนะโยมก็ลืมโน่นลืมแม้แต่สังขารของเรานี่มันก็จะปรุงแต่งเรื่องอดีตอนาคตนี่แทบไม่มีเลย ถ้าอดีตอยู่ไหนอะไรมันจำได้หมดเลยอย่างโยมเนี่ยว่าจำโน่นจำนี่จำได้หมดเลยนะไม่คิดว่าจะจำได้นะ เมื่อก่อนไม่คิดถึงเลยนะอย่างเรามาพูดเรื่องแม่ แม่บอกให้บวช ให้แม่หน่อยไม่เคยคิดเลยนะมันเพิ่งมาคิดได้ 2-3 ปีนี่เอาแสดงว่ากูเริ่มแก่ มันจะคิดแต่เรื่องมันไม่ได้คิดหรอกมันมีประสบการณ์อดีตอะไรก็จำได้หมดแล้ว ยังไม่พูดเรื่องว่าใครทำให้อกหักมั่ง จะไปแก้แค้นใครมั่งยังไม่พูดเฉยๆนะมันพอมันพูดแล้วมันจำได้หมดเลยอย่างนี้มันเป็นคุณสมบัติของสังขารคือสัญญาคือมันจะจำได้หมายรู้ประสบการณ์อันนี้โยมก็อย่าไปทุกข์เรามีตัวอยู่แล้วคือกลับมาอยู่ปัจจุบันไม่งั้นมันจะไปอดีตนะ จะไปแต่ลูกหลานของเราเนี่ยถ้าเขาไม่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาจะไปอนาคตนะโหอนาคตจริงนะ เนี่ยส่วน สังขาร คือการปรุงแต่งที่คิดโน้นคิดนี้คิดนี้คิดนั่นอยู่ตลอดเนี่ยแล้วก็เข้าใจมันคือมันไม่เที่ยงสังขารเนี่ยเอาตัวอะไรไปจับมันรู้ไหม ตัวความเอาตัวอนิจจังไปจับมันเลย หรือว่าเอาตัวอนัตตา การปรุงแต่งมันก็คิดแล้วก็คิดเรื่องโน้นโอ้มันจิตของเราเนี่ยมันไม่เที่ยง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 มันคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้แล้วก็คิดเรื่องโน้นแล้วก็คิดเรื่องนี้แล้วก็คิดเรื่องแล้วเอาตัวอนิจจังปัญญาไปจับมันเลยปล่อยวางได้ หรือว่าปัญญาจับมันไม่เอาตัวอนัตตาเลย คือมันไม่ใช่ของเราเขาจะทำหน้าที่การปรุงแต่งคิดถึงโน้นอย่างนี้ วิญญาณก็เหมือนกันมันจะรู้โน้นวิญญาณเนี่ยวิญญาณไม่ใช่วิญญาณล่องลอยนะโยมวิญญาณทางตาเราเห็นโลกมันก็เกิดวิญญาณจักขุวิญญาณก็เห็นรูปเพียงแต่เราเอาจิตไปดูว่า มันดีใจมันดูใจเมื่อวิญญาณมันกระทบปุ๊บแล้วก็ดูใจ ว่ามันดีใจหรือว่ามันเสียใจหรือว่ามันเฉยๆแล้วก็รู้อย่างเงี้ยรู้ไปมันจะอยู่อย่างเงี้ยเราก็ใช้ตรงนี้วิญญาณทางตาวิญญาณทางหูวิญญาณทางจมูกลิ้นกายใจอย่างเงี้ยมันก็ใช้มาตั้งแต่เราเกิดแล้วนะ แต่เราไม่เข้าใจนี่คือวิญญาณวิญญาณที่คำว่าวิญญาณไม่เที่ยงแล้วก็เอาความไม่เที่ยงไปจับมัน เอาความไม่มีตัวตนไปจับมันเอาความเป็นทุกข์คือมันทนอยู่ในสภาพนะทุกข์นี่คือ สิ่งที่ทนอยู่ในสภาพใดสภาพหนึ่งไม่ได้กายของเราเนี่ยที่มันเป็นทุกข์เดี๋ยวมันก็แก่มันก็เจ็บมันทนอยู่ในสภาพมันในตามอายุไขของเขากายเนี่ยนะมันเป็นธรรมชาติก้อนหนึ่งนั่นเองพออายุถ้ามันมีโรคมีภัยมีอะไรทุกอย่างมันก็จะ เขาเรียกว่ามันจะอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้อย่างเราเนี่ยอยู่ในหน่อยแล้วก็จากโลกนี้ไปเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าทุกข์คือ ทนอยู่ในสภาพนั้นไม่ว่าจะเป็นความโกรธความโกรธนั่นก็เป็นทุกข์ ความโกรธนี่ก็ทนอยู่ในโกรธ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 หมดวันก็ไม่ได้มันก็สลายไป ความโลภความหลงนี่ทางด้านนามธรรม ทางด้านรูปธรรมเนี่ยทุกอย่างในศาลาหลังนี้วัดหลังนี้โลกใบนี้มันจะทนอยู่ในสภาพนี้ไว้แต่บางอย่างมันทนนานมันทนนานเหลือเกินแต่ว่าร่างกายของเราเนี่ยทนได้ประมาณ80 ปีมันก็จะจากโลกนี้จากไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า เขาก็เข้าใจเรื่องพวกนี้เอาอนัตตาคือความไม่มีตัวตนเข้าไปใช้นะเนี่ยเรียกว่าเวลาไปบ้านก็ไปทำนิดๆหน่อยๆนะพอที่จะ เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติใครมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมโยมถามได้นะก่อนจะรับศีลแปดโอ้ไม่ใช่ก่อนจะรับศีลห้า เนี่ยนะเตรียมแจ้ง ทำไมอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วคิดถึงบ้านแล้ว อันนั้นขออนุโมทนาสาธุนะทางนู้นก็คงจะไม่รับเรากลัวได้เทศนั่นก็ขอให้มีความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยทุกผู้ทุกคนขอให้ สำคัญนะดวงตาเห็นธรรมมีสติ รู้สึกตัวตลอดเวลากายทำอะไรใจทำด้วยโมทนาสาธุต่อไปก็รัตนาศีลห้าโยมให้อาจารย์นิคมให้ศีล
167